สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน ปกกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง วันนี้สาวปิ่นสิมาหาหน่อไม้นะพี่น้องเนาะหาหน่อไม้ไปแกง มากับน้องกันดาคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้น้องกันดาหมุนก็หน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทำมาหอดป่าหน่อไม้แล้วเนาะพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดพี่น้องบ่ลมปานใดก็ มีฮ้อนๆแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่เมื่อวานนี่โคตรหนาวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งน้องกันดาฮักหน่อไม้นะพี่น้องหมุนก้อนหน่อไม้เด้อ มาหอดก็หมุนก้อนหน่อไม้โหลด ใช่กันดา ปาดพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง หาหน่อไม้มื้อนี้
หาหน่อไม้ลายไม้
อาหารโปรดมาอีกแหละ
<laughs> เนี่ยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็ได้ แหนงหน่อไม้ก็ แหนงโบใหญ่นะพี่น้องเนาะ เพราะมันเป็นหน่อไม้ยามแล้ง พุ่นแหละยามเดือน6พุ่นแหละพี่น้องจังสิมีหน่อไม้นางดินพี่น้องเอ้ย หาม้วนม้วนยามนะ มันสิลายนะพี่น้อง นี่ก็สิมีแต่แหนงมันดอกแถวนี้ แหนงหน่อไม้ลาย ก็มันก็สิแห้งๆแน่พี่น้อง มีได้กันดามีอีกบ่ มีแหนงหนึ่ง เป็นแหนงนะพี่น้องเนาะ ปูนหมดไหมเลยใช่ นี่ อ่อนๆเนาะ นี่แหละพี่น้อง อ่ะเตรียมมากันนะ เบิดแล้ว เลาะไปต่อพี่น้องเอ้ย มึงดูกันดาก่อน
ไม่ตายกันจนหัว
มีแหนงมีหน่ออยู่บ่ อันนี้ก็หน่อไม้ไผ่บ้านนะพี่น้อง โอ้อยู่เทิงพี่น้องหน่อไม้ก็ได้ ถ้าจะเอาจังไรดีเนาะ ปีนได้นี่ น้องกันดาสิปีนบ่ <laughs> เอาบ่ได้ เราไปเรามาผัดเพาะหน่อหนึ่งพี่น้อง หน่อใหญ่เติบไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสปินสีซับให้กันดาเป็นตากล้องให้ <laughs> อุ้ย อ่อนโพดบ่จัก โอ้โหหน่อบักใหญ่พี่น้อง นี่เขาทมไปก่อนมันออกอีก จั่วบาทเดียวเลย ทมไหวมันออกเนาะพี่น้องเนาะ แน่ได้หน่อหนึ่งพี่น้อง ไปกอใหม่พี่น้อง ได้หน่อหนึ่งแล้ว เริ่มมาแล้ว
กินกับปลาปิ่นอยู่เบิดเลยเด้อ
ว้ายแสบเสย ตัวบักใหญ่เนาะ ไป พี่น้องก้อนนี่ แหนง แหนงงามงาม กันดาอยู่เทิงหมดเลยพี่น้อง ขึ้นเอาหน่อไม้ จับดีเด้อกันดา แหนงอ่อนๆ มืดแล้ว โอ้โห
สองอัน
กันดาถิ่มลงมา ใส่อันหนึ่ง
ได้แค่นั้นแหละ
นี่พี่น้อง แหนงมัน
หยุดๆ เอานี่ออกก่อน
กันดาเห็นเหี่ยวมันอยู่ในว่าซั่น ใหญ่เติบบ่กันดา
หักเอาก็ได้ดอก
ซับอยู่หลุมดีกว่า มันอยู่ในพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว
ใส่มาเบิ่งดูใหญ่ส่ำใด
โอ้
ยังบ่ถึงอีก หัวหยุ่งหัวยองบ่ละกันดาก็ได้ โอ้โห นี่พี่น้อง ยอดใหญ่เติบ ใส่อีกบาดนี้ อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่
ใส่สิพอแกงอะไรหน่อไม้เขาก็ได้ ก็ละแหนงสองแหนง ขึ้นอีกละ <laughs> ขึ้นอีกแล้ว ใส่แหนงมัน เออ แหนงก็ใหญ่เติบพี่น้อง
เบิด
เบิดแล้วก็นี่ ไปกอใหม่ ไป ตามกันดาไปเลย นี่เบิ่งก้อนไม่ไหลบาดนี้พี่น้อง จะมีคนมาหาแล้วว่าจัก อากาศฮ้อนมื้อนี้ ลมบ่ค่อยมี เป็นไงกันดะ มีบ่ มีบ่บ่มี มีบ่บ่มี มาพอก่อนนะไม่ไหลก็เห็นหน่อเลยพี่น้อง
สำนีก็ว่าใหญ่
นี่เติบได้ซับรถ
โอ้เนาะใหญ่เติบ
นี่เติบ ทางใดอันเหงามันน่ะ
เดี๋ยวเขาก็ชี้ซับก่อนนี่แหละ
หากระโดดมันนี่ น่าน อ่อนๆพี่น้อง อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ ซับเวียงไปทางเวียงไปทางไหน เวียง <laughs> ซับเวียง <laughs> ว้าเวียงไปทางพุ่น ได้บ่เนาะกันดาซับหน่อย นั่นเป็น แตะขึ้นไปเทิงเนาะ ฮักลงบังดูค่ะ อยากเอาอยากจังหน่อยพี่น้องมันกรีด น่าน ได้มาแล้ว อ่อนๆเย็นแทนใหม่นะเย็นเย็น
มันอยู่ในมันก็เลยเย็น
มันเย็นเนาะ
กับมันตั้งดิน
เห็นแดงมันพี่น้อง หักเอาเลยกันได้ แดงอ่อนๆงามๆ ควบอึดควบอยากเนาะพี่น้องมาใหม่ก็ได้โอ้ย นี่แหละ หาอยู่หากินแบบบ้านๆอึดอยากปากแห้ง <laughs> มีบอกก่อนนะได้แนงนะงามแท้ งามเนาะ นี่แนงนี่งามเลยพี่น้องนี่ หักดูกันได้ น่ะอ่อนเลยดินั่นได้แนงนะ แนงนะ สองสามสองแนงเอาเลยนะ แนงนิดหน่อยกระปอกได้พี่น้องมันอ่อน แล้วก็แกงแสบพร้อมได้แนงหน่อยนี่ เมื่อไรบอก ก็ทางล่างมีบ่
มามึงเป็นละ
มาเปิดละ กันดาเห็นหน่อไม้ไหลว่าสันใหญ่อยู่กันดา
แต่ใหญ่อยู่
เป็นหน่อเนาะ ซับเลย ซับทั้งที อุ้ย ฮักโลดหัน อุ้ย ใส่อุ้ยงามเด้เย็นเย็นหน่อไม้หั่นนะเย็นเป็นน้ำแข็งแหม
เพราะว่ามันตั้งดินเด้มันเป็นดินทราย
<laughs> เย็น เย็นเย็นพี่น้องอุ้ย ห่อนห่อนนี่มาจับหน่อไม้เย็นจ้อยโลดย่าหน่อไม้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 ไหลพี่น้องโอ้โห เอาหักเอาเลยกันนะ อุ้ยงามเด้ อ้าว
โอ้อ่อน
อ่อนนะดี
นี่ก็เย็นอยู่กับบ่แห้ง
เย็นอยู่เนาะ มีเหี่ยวมันอีกบ่
มีเหี่ยว
มีเหี่ยวอยู่เทิง ใส่
นี่ หมุนแบบมาสบายสบาย
ว้าวว้าวว้าวหมุนก้นไม้ ปาดโถ สองเหี่ยวสามเหี่ยวเอาฮักเลยกันดา ฮักกินลุ่มเติมเนี่ย
โอ
เอาบอกมัน้เด้เอาบอกมันอ่อนๆ
อ้าว โอ้ยอ้าว
นี่ ได้มาแล้วสอง นี่พี่นะ
พอปะ
อย่าเอาเริ่มไรตัวนะ
เอาบอกมันอ่อน
มันอ่อน
บัดหน่อไม้
สามแหนง สามแหนงพี่น้องก้อนนี้
เบิด
ก้อนนี้ได้สะ ก้อนนี้บ่มี บ่มีก้อนนี้ ไปต่อพี่น้อง โอ้ยลุมพี่น้องเอ้ยน้องใหม่ก็ได้ เอาเทิงบอกกันได้เอ้ย นี่มันอ่อนเนาะ
ถ้าถึงโลกไปอีกก็ถึง
ไม่ใช่ไปตกปึ่มลงบะ
หมดตกดอก เพราะว่าสิ้นแล้ว
<laughs> เอาดีๆเด้อ เซียนอีก บ่อยากเห็นเซียนสิตกหวยเด้
อย่าว่า
<laughs> เซียนหัวยอง
โมเมนเทียนสิโตกเพราะว่าหน่อไม้นี่แหละ
น้ำไม้สิตก
ห่
ใส่
วงหน่อไม้ได้กว่าเซียน
ใส่ใส่ใส่หน้า ได้มาตื่มกันนะพี่น้อง แหนงมัน ขึ้นมาเด้อ ขึ้นได้บอ <laughs> หมุน หมุนหมุนหมุน อ้าวตกใจอีกเลย
ยังได้เมื่อแล้ว
<laughs> นี่ในเมื่อเพิ่นมาหาไหลงัวพลามงัวเพิ่น นี่ได้แหนงนี่งามแท้ช่องแหนงบ่ นี่เด้นี่เด้นี่แหนงน่ะไม่ไหลเนาะ
มันดินทรายมันเป็นอย่างนี้
ดินทรายมันสูงมันออก
ถ้าแม่ไม่สุ่มเป็นเสียอะไร
แม่น บ้านนี้ก็สิมัดสอมเอาแหนงเอาบ้องมันเนาะ
เจ้ามาอะไรเมื่อกินน้ำจะเพื่อนไปเลย ไปมาเยี่ยมน้ำมัน
เลี้ยงงัวบ่ น่ะงัวแม่นบ่งัวเจ้านี่
คุณเชียงหน่อยคุณ
อ่ะเอางัวภาษานี่
งัวปะอ้อย
ไม่ตัวงามๆเนาะ
แม่น
แม่นบ่นี่ยังขนาด
จักแล้
แม่นเบิดนี่แหละ
แม่นบ่นี่ ลูกมันก็แม่นเนาะ
อ้วนเนาะมีแต่ตัวอ้วนๆ
น่ะนี่แม่นเบิดนี่นี่
มีแต่ตัวงามๆเนาะ
สามตัวนี่นะ
แม่นเบ่เลยนี่
เจ้าว่าข้าวเข่าให้
2 4 6 7 โต
นั่นแหละจ้ะ
เราเอามา3 ตัว
สามโตก็ได้มันออกลูก
แม่มันบอกแม่แพ้ลูกแม่น
คือกันละกับงัวมึงเนาะปิ่น
แม่
เอามาทีแรกได้งัวชงแม่เนาะ
สองแม่แล้วก็แผ่ออก
แผ่ออกจะว่าได้10 ปลายกว่าโต
10 ปลายพู้นแหล้ว
นะจ้ะว่า
ดาโทษน้ำไม้บงแล้วใส่กันดา
เดี๋ยวนี้
หักออกรถหักออกรถนี่เติมเนาะโอ้แม่นอะไร
2 บาทจะไป
นี่พี่น้อง พี่น้องน้ำไม้บงออกเป็นขู่แล้วพี่น้องงามแท้นี่ปาดโอ้บาทเดียวเลยซับกันดาโอ้ยโอ้อ่อนอะไรบาทเดียวอีกทมไว้นะทมไว้โอ้โหงามเลยพี่น้องเอ้ยงามหน่อไม้บงหน่อไม้พอแกงแล้วพี่น้องบัดเฮาก็สิได้กลับเลยเด้อพี่น้องได้เกือบเต็มตาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สปินเด้อแห่งเด้อสบายดี
ไปดี